สูตรล่างนะครับ เรามาดูสูตรล่างกันบ้าง สูตรล่างเดินดีอีกหนึ่งสูตรก็คือสูตร B1 นะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าผมลงไปแล้วนะเนี่ย <laughs> ในช่องนี้ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะครับ ว่าได้อะไรยังไงนะครับ แล้วก็งวดนี้ได้อะไรนะครับ แนวทางการคำนวณนะครับ เป็นไปตามนี้เลยนะครับ นี่คือใบเก่าของงวดที่แล้วนะครับ แนวทางคำนวณก็คือยังไม่หลุดเลยนะฮะ ยังไม่หลุดเลย แต่สามารถใช้ตัวประกบได้กับชุดหลายๆชุดเลยสำหรับสูตรล่างชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู การให้มากันแล้วก็ว่าเข้าจริงไหมแล้วเรามาเช็คสูตรกันแล้วงวดวันที่16ได้อะไร เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งวดวันที่1เดือน2นะครับ จาก0ให้3 4 5นะครับหวยออก30นะครับ งวดวันที่17เดือน2นะครับ จาก0ให้789นะครับหวยออก57นะครับ คำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้ผู้ใครผู้หนึ่งนะครับเล่นการพนันหรือทำสิ่งผิดกฎหมายนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ต่อไปงวดวันที่1เดือน3นะครับจาก0ให้091นะฮะหวยออก07หวยออก57นะครับ 07ถูกแล้ว07ต่อไปงวดวันที่16เดือน3นะครับจาก0ให้3 4 5นะครับหวยออก03งวดวันที่4นะฮะงวดวันที่1เดือน4นะครับจาก0ให้890นะครับหวยออก10งวดวันที่16เดือน4นะฮะจาก0ให้567ครับ หวยออก85นะฮะ งวดวันที่2เดือน5นะครับจาก0ให้890นะครับหวยออก9009นะครับ งวดวันที่15นะครับ จาก0ให้012นะครับหวยออก06งวดนี้ ปีนี้รู้สึกว่า0เดินดีเหลือเกิน ขาดอะไรเนี่ย20 40 50 7 80ขาด0 0 0นะฮะ0อะไรเนี่ย04 04 05 07ไอ้08ขาดอยู่4ตัวนะยังไม่มา ต่อไปงวดวันที่1เดือน6นะครับจาก0ให้2 3 4นะฮะหวยออก02 และงวดนี้งวดวันที่ 16 เดือน 6 นะครับ จากสูตรให้ 4 5 6 นะครับแล้วเรามาดูกันนะฮะ ว่าตัวไหนจะมาบ้างนะฮะ เอาสิ <laughs> มันคงไม่เป็น 04 ลงมาเนี่ย 0405 <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันว่าสูตรให้ใช้อะไรยังไงนะครับ จากสูตรนะครับให้ใช้หลักหน่วย 2 ตัวท้ายนะครับ บวกด้วยหลักร้อยหมุนหน้า 3 ครั้งนะครับ หลักหน่วยนะครับ 2 ตัวท้าย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือรางวัลที่ 1 นะ2 ตัวท้าย จากสูตรให้ใช้ตัวนี้นะครับ บวกกับตัวนี้ แล้วนะครับ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับ บวกกันแล้ว ได้เท่าไหร่ ลบ 2 จังหวะนะครับ สมมติว่าเป็น 5 ก็จะเป็น 4 3 อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ เรามาเช็คสูตรกันนะครับ 7 ลบ 2เหลือ 5 นะครับ 7 ลบ 2นะฮะ 9 ลบ 0นะครับ 7 ลบ 6นะฮะ 7 ลบ 2 3 ลบ 3นะครับ 0 ลบ 7 8 ลบ 8นะครับ 9 ลบ 7 6 ลบ 2 8 ลบ 2นะฮะถึงว่าสุดท้ายตรงเนาะตรงตามนี้เลยนะครับ ลงให้แล้วนะครับสูตร B1 <laughs> ขอบคุณหลายๆท่านที่ทักมา ผมว่าผมลงไปแล้ว <laughs> ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ